ฮัลโหล สวัสดีครับ กลับพบกับฟุ่มเฟือย Channel หนึ่งครั้งนะวันนี้ผมมากับ router ของ Pumpkin นะครับ ผมรีวิวของมาหลายอย่างนะ แต่ยังไม่เคยรีวิว router เลยนะครับ ที่เป็นตัวใหญ่ ตัวนี้นะครับ ชื่อรุ่น J R สามหกหนึ่งสอง นะครับ หรือคุณจะเอา search รหัสตัวนี้ก็ได้ ห้าศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่ง เป็น J Series นะครับดูสเปคนิดนึงนะครับ ตัวนี้นะครับกำลังไฟ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ ใช้ดอก สิบสอง มิลหรือว่าครึ่งนิ้วนะครับเอ่อระยะ ศูนย์ถึงหกสิบห้า มิลลิเมตรนะครับ base diameter ก็คือฐานนะครับ ตัวฐานเนี่ยนะครับเส้นผ่าศูนย์กลาง หนึ่งร้อยหกสิบ มิลนะครับ แล้วก็หมุนเปล่า สองหมื่นสามพัน รอบต่อนาทีนะครับ น้ำหนัก หกจุดห้า กิโลนะครับ นี่คือหน้าตาเขานะครับ ตัวนี้ผมแกะแล้วนะครับ ผมเอากล่องมาให้ดูก่อนนะเผื่อคุณจะ search หาข้อมูลนะครับ อ้าว เราไปดูตัวจริงกันครับ อยู่นี่ครับ ปิ้ง แกะไว้แล้วนะครับนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าของในกล่องเขามีอะไรบ้างนะครับ เริ่มแรกก็คือเป็นคู่มือ แล้วก็เหมือนเดิมที่ผมเคยชม Pumpkin ไว้นะครับ ในคู่มือเขาก็จะมี checklist นะครับ บอกว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างในกล่องนะครับ แล้วก็เนี่ยติ๊กด้วยมือหมดเลยนะครับ ก็ชัวร์ได้เลยว่าของในกล่องนี้ครบถ้วนแน่นอนนะครับ แล้วก็มีใบรับประกันให้ด้วยนะครับ ต่อมานะครับก็จะมีเป็นประแจนะครับ ตัวถอดเปลี่ยนใบนะครับ ตัวนี้จริงๆมันจะอยู่ที่เกลียวตรงนี้นะครับ แล้วก็มีตัวอะแดปเตอร์นะครับของตัวจับดอกนะครับ สามารถจับดอกน่าจะจับดอกตัวเล็กได้นะครับ แล้วก็มีแปรงถ่านมาให้คู่หนึ่ง แล้วก็มีตัวนี้นะครับ ไกด์ในการวิ่งในกรณีที่กัดกับพื้นผิวที่ขอบมันไม่ตรงนะครับ มาวิ่งตามขอบนะครับ จะใช้เป็นลูกกลิ้งอย่างนี้จะวิ่งง่ายกว่านะครับ แต่ถ้าโต๊ะคุณเป็นโต๊ะตรงๆ หรือพื้นไม้ที่คุณใช้เป็นโต๊ะตรงๆ คุณก็ใช้ตัวนี้ในการวิ่งนะครับ วิ่งไปตรงๆนี้นะครับ แล้วก็เขาแถมดอกมาให้อันนึง อันนี้ก็เป็นไกด์เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็คือเอาไว้สำหรับให้ดอกเนี่ยวิ่งตามแบบนะครับ แบบมันก็จะวิ่งอยู่บนบนนี้นะครับเนี่ยสมมติใส่ดอกเข้าไปนะครับนะแบบก็จะวิ่งอยู่บนนี้นะครับ แล้วดอกก็จะกัดที่ไม้ข้างล่างนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ เอาไว้เสียบเจ้าสองตัวนี้นะไอ้ไกด์สองตัวนี้นะครับ ไกด์ตัดอ่าตัวนี้ก็จะเสียบอยู่ที่เครื่องนะครับ โอเค ผมเคลียร์ตรงนี้ก่อนนะ ตัวเครื่องเนี่ยนะครับก็จะทรงเหมือนกับ router ทั่วไปนะครับ แต่ตัวนี้นะครับฐาน นะฐานจะเป็นกลมกลมทั้งหมด นะครับ ถ้าเกิดคุณไปเห็น router บางบางรุ่นบางยี่ห้อนะครับ ก็จะเป็น วงกลมนะครับสองด้าน แล้วก็อีกด้านก็จะเป็นแบบสี่เหลี่ยม ซึ่งอันนั้นก็แล้วแต่การใช้งานนะ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ซึ่งอันนี้ข้อดีก็คือคุณสามารถวิ่งนะครับตามรางตามฉากที่เรากั้นไว้เนี่ย โดยที่คุณไม่ต้องไปกังวลว่ามันจะหลุดจาก หลุดจากระยะหรือเปล่าเพราะว่าเป็นวงกลมเนี่ยนะครับมันก็อิงจากจุดศูนย์กลางอยู่แล้วคือมันระยะเดียวกันหมดเอาไว้ง่ายตัวนี้นะครับเขามีกาดพลาสติกให้เพราะฉะนั้นเนี่ยหมายความว่าเวลาเราเดินเนี่ยนะครับเราเนี่ยจะอยู่ด้านนี้นะครับเวลาเราเดินนะตัวเราจะอยู่ด้านนี้นะครับเพื่อเราจะได้มองเห็นงานว่ามันตัดเป็นยังไงบ้างเราก็จะมีกาดตัวนี้นะครับพลาสติกกันให้นะครับ แล้วก็ให้สังเกตตรงนี้เห็นไหมครับเขาจะมีลูกศรเป็นลูกศรอยู่นะครับนั่นก็คือเป็นทิศทางในการหมุนของตัว router นะครับสำคัญมากนะในเรื่องทิศทางการวิ่งเพราะว่าตัวนี้ค่อนข้างแรงเนี่ยก็คือ สองหมื่น กว่ารอบเนี่ยนะครับแล้วก็ด้วยความที่ดอกมันมีขนาดใหญ่ด้วยนะครับโอเคตรงนี้ก็เป็นกิ๊บจับนะครับเป็นพลาสติกธรรมดานะครับถอดได้นะถอดได้นะครับแล้วก็ตรงนี้ อ่ะตรงนี้มันจะมีอยู่สามตัวนะครับเนี่ยใส่ตัวไกด์นี้ ครับใส่เข้าไปอย่างนี้ ตัวนี้จะเป็นตัวในการตั้งระยะนะครับว่าเราจะให้เรากดเนี่ยกดไปที่เท่าไหร่นะครับเพราะตัวนี้เห็นไหมครับมันจะกดได้มันจะมีระยะสามตัวนะครับสูงกลางต่ำอ่าว่าง่ายแต่ละตัวเนี่ยก็ยังปรับละเอียดได้ด้วยตัวนี้นะครับสมมติว่าคุณปรับที่ต่ำสุดคุณกดลงไปนะเนี่ยชนต่ำสุดปุ๊บอ่ะดอกกินเท่านี้สมมติว่าเฮ้ยผมอยากจะถอยมาอีกหน่อยนึงถ้าคุณปรับมาตัวกลางเลยเนี่ยมันไกลไปนะครับคุณก็ใช้ตัวนี้แหละแล้วก็ปรับไอ้ตัวเกลียวตรงนี้นะครับให้มันยกขึ้นไปนิดนึงนะครับก็ทำให้ ระยะในการกด ให้มันมากขึ้นหรือน้อยลงนะครับโดยการปรับที่ตัวนี้เนี่ยแล้วก็สามตัวนี้ก็หมุนได้นะครับคุณจะกดตัวไหน นะครับกดตัวไหนก็ได้นะครับ เนี่ยแบบนี้ ตัวนี้คือตัวในการปรับระยะของตัวเครื่องนะครับตอนเริ่มต้นเลยเนี่ยสมมติว่าคุณผมหมุนเนี่ยนะครับ จะเห็นว่าเครื่องเนี่ยมันหดลงไปเรื่อยๆเดี๋ยวดูตรงนี้ก็ได้เห็นไหมครับเห็นไหมครับเนี่ยชนลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆก็คือปรับตั้งระยะในการกดนะครับให้มากให้น้อยนะครับเพราะดอกเราที่เราใช้อาจจะเป็นดอกสั้นหรือดอกกัดมุมอะไรเงี้ยมันจะสั้นๆเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณยกขึ้นไปสูงก็ไม่จำเป็นก็ใช้วิธีการตั้งระยะของเจ้าตัวนี้นะครับให้มันต่ำลงนะหรือถ้าดอกคุณยาวคุณก็ปรับให้มันสูงขึ้นนะครับให้มันพ้นจากตัวพื้นก่อน อะไรอย่างเงี้ยนะครับสายตัวนี้ก็ค่อนข้างยาวนะสายค่อนข้างยาวสายค่อนข้างดีเลยนะครับด้านข้างตรงนี้นะครับเป็นสวิตช์เปิดปิดนะครับ on off นะครับทุกครั้งที่จะใช้นะครับมือเราจะจับอย่างนี้ถูกไหมครับมือเราจะจับอย่างนี้ให้คลำคลำไว้เสมอว่ามันจะต้องอยู่ที่ off ก็คือกดลงนะครับส่วนตัวนี้คืออะไรตัวนี้ก็คือตัวล็อกนะครับสมมติเรากดกดลงไปแล้วเพื่อทำการเจาะสมมติกดไปปื๊ดเปิดเครื่องก่อนนะครับแล้วค่อยกด ปื๊ดให้มันค่อยๆกินเสร็จแล้วเราก็ล็อกอ่าล็อกในระยะที่เราตั้งไว้นะครับเครื่องมันก็จะไม่เด้งขึ้นเห็นไหมครับเครื่องมันก็จะอยู่อย่างนี้นะครับแต่พอเราใช้เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ปลดตัวนี้ขึ้น ปึ๊บแล้วเราค่อยถอนขึ้นมาอย่างนี้นะนี่คือตัวล็อกสปริงนะครับ <coughs> อ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูวิธีการใช้เจ้าตัวนี้นิดนึงนะครับ ก็คือเริ่มแรกถอดตัวนี้ก่อนเลย สมมติว่าเราจะใช้กับตัวไกด์นี้นะครับ ไกด์นี้มันจะต้องอยู่ด้านล่างถูกไหมครับนี่แล้วมันก็จะจิกเข้าแบบนี้ ตัวนี้จะเข้ามาแบบนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เห็นไหมครับ มันจะมีเว้านิดนึงเนี่ย ตรงนี้มันก็จะจิกเข้าไปแบบนี้ ตัวหางปลาตัวนี้ก็จะล็อกเข้าไปนะครับ <coughs> อ่ามันก็จะตั้งระยะได้นะครับ นิดหน่อยนะตั้งระยะได้ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ล็อกนะล็อกให้มันแน่นนะครับ ทั้งตรงนี้ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ล็อกข้างบนตรงนี้ก็ล็อกข้างล่างแบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่ตัวไกด์ตัดนี้เข้าไปนะครับ จะใส่ตรงไหนก็ได้อะสมมติว่าระยะไว้ตรงนี้นะครับ คุณก็ล็อกล็อกตัว router ของคุณนะครับ ตรงข้างหลังจะล็อกได้สองข้างนะครับ แต่ถ้ามันสั้นก็ล็อกข้างเดียวนะนะครับ แล้วตรงนี้ก็วิ่งชนไม้ไปนะครับ แบบนี้ อันนี้ก็เหมาะมากกับงานที่เป็นไม้เรียบๆนะครับ เรียบๆตรงๆนะ อันนี้ก็ใส่เหมือนกันเห็นไหมครับ หน้าตาเดียวกันเลย หรือพื้นที่คุณไปใช้เนี่ยมันไม่ได้ตรงอย่างเดียว มันมีตรงแล้วมันมีหักมุมด้วยนะเฉียงสี่สิบห้าองศาหรือมันจะโค้งหรืออะไรเงี้ย ตัวนี้ก็จะวิ่งโค้งตามหรือมันก็พอวิ่งตรงไปแล้วมันก็เอียงตามได้นะครับ มันไม่เหมือนตัวนี้นะเพราะตัวนี้นะเอียงตามมันก็เหมือนต้องตั้งใหม่ มือเหมือนต้องยก router ขึ้นแล้วก็ตั้งระยะใหม่ ซึ่ง มันจะยากกว่า แต่ตัวนี้มันสามารถเอียงได้เอียงตามพื้นผิวได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้ โอเคนะครับ นี่เป็นถาดนะสำหรับรองในการเจาะของสว่านแท่นผมนะครับ ซึ่งตอนนั้นนะผมทำไว้ทำลวกๆเลยนะทำด้วยความรวดเร็วเพราะว่าผมมีรางตัวนี้เหลือ นะครับ ก็เลยเอามาลองทำดูนะครับ ขนาดของมันก็ประมาณ สามสิบ เซนนะครับ คูณประมาณสัก ยี่สิบ กว่าเซนนะครับ ซึ่งตอนนี้นะผมมีไอ้โต๊ะเลื่อยใหม่นะครับ ซึ่งรางเนี่ยมันจะไม่ใช่ขนาดนี้นะครับ ผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวผมผมจะทำมันใหม่ เพราะว่าผมจะทำรางที่มันมาตรฐานเดียวกับโต๊ะเลื่อยผมจะได้ใช้นะอุปกรณ์เดียวกันได้นะครับ เพราะตอนนี้ถ้าเกิดผมจะเอาอุปกรณ์ตรงนี้ไปใช้กับโต๊ะเลื่อยมันจะต้องสับ สลับตัวตัวแป้นข้างในนะครับ ซึ่งมันไม่สะดวกนะครับ นี่คือโต๊ะเลื่อยนะครับ รางตัวนี้กับตัวรางที่ผมซื้อมาตัวนี้นะครับ ข้างในนะครับคือขนาดเท่ากันนะครับ เพื่อผมจะมาใช้กับเจ้าตัวนี้ นะครับ ตัวนี้ก็คือตัว clamp สำหรับเอาไว้กดชิ้นงานนะครับ ใส่เข้าไปได้เห็นไหมครับ ใส่เข้าไปในรางได้ นี่ก็ใส่ได้เหมือนกัน เจ้าตัวนี้นะครับได้ใช้งานกับทั้งสองเครื่อง ซึ่งตัวนี้นะครับจะใช้กับเครื่องเจาะเป็นหลักนะครับ ไว้จับชิ้นงานเล็กๆอะไรเงี้ยนะครับ ไม่ให้มันบิดตอนที่เราเจาะมันนะครับนะครับ ทีนี้ผมตัดไม้อัด ยี่สิบ มิลมาสองแผ่น ขนาด สี่สิบคูณสี่สิบ เซนนะครับ โอเค อ่ะ ทีนี้ไปดูวิธีการใส่ดอกนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นปุ่มในการล็อกล็อกแกนของตัว router นะครับ เหมือนกับลูกหมูเลยนะครับ ถ้าเกิดเป็น router บางตัวเนี่ยนะครับ มันจะต้องใช้ประแจสองอัน ล็อกอันนึงไขอันนึงใช่ไหมครับ แต่ตัวนี้ไม่ต้องนะ กดล็อกตรงนี้ปุ๊บแกนตรงนี้จะล็อกทันทีนะครับ ก็สะดวกดี อ่ะโอเคผมจะไม่ใส่ไปจนสุดนะครับจะไม่ใส่ไปจนสุดนะเพราะเดี๋ยวเวลาไขมันจะเอาออกลำบากด้วยนะครับพอใส่ไปเสร็จปุ๊บนะครับผมก็จะไขเข้าไปนะครับไขจนกว่าแกนมันจะหมุนตามนะครับพอมันหมุนตามปุ๊บเรากดล็อกนี่นะครับแล้วเราก็เนี่ยมันจะเข้าล็อกของมัน เนี่ยเข้าล็อกแล้วนะครับจะไม่หมุนตามแล้วนะครับผมก็เอาประแจไขนะครับปึ๊บ อ่ะแค่ตึงๆพอไม่ต้องแน่นมากนะครับเรียบร้อยน่าจะดูออกนะเดี๋ยวผมจะ test กับไม้ตัวนี้ก่อนนะไม้ตัวนี้นะครับเป็นไม้ตัวเดียวกับที่ผมจะตัดเนี่ยให้จะเซาะร่องเนี่ยแต่นี้ผมจะให้ดูก่อนว่ามันหมุนยังไงนะครับผมจะเปิดนะครับหนึ่ง สอง สาม นะครับ ตอนเปิดเนี่ยมันจะกระชากนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นต้องจับมันๆอันนี้พอดีผมจับมือเดียวเพราะอีกมือผมต้องอยู่กับกล้องนะครับแรงกระชากค่อนข้างสูงมากนะครับตัวเขาเองเนี่ยนะครับใส่กับดอกขนาดหนึ่งนิ้วเลยนะเอ่อก็ค่อนข้างจะกินแรงเครื่องอยู่เหมือนกันนะครับตัวเครื่องเองเนี่ยเขาระบุไว้ในคู่มือบอกว่าเซาะร่องไม้เนี่ยได้ลึกนะครับประมาณสิบห้ามิลตัวรางตัวนี้นะครับที่ผมจะเซาะเนี่ยนะครับมันอยู่ที่สิบสามมิลจริงๆมันก็ได้แต่ทีเนี้ยไอ้สิบห้ามิลเขาไม่ได้บอกนะครับว่าสิบห้ามิลที่ไม้อะไรแล้วก็สิบห้ามิลที่ดอกขนาดเท่าไหร่นะครับซึ่งตอนนี้ ดอกที่ผมใช้เนี่ยคือตัวใหญ่มากนะครับก็คือประมาณหนึ่งนิ้วเนี่ยถือว่าตัวใหญ่มากนะครับแล้วก็ผมจะต้องเซาะร่องเนี่ยถ้าเกิดผมจะเซาะตัวนี้ทีเดียวก็คือสิบสามมิลเนี่ยก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะลอง test ก่อนกับตัวนี้นะครับว่ามันไหวไหมวิธีการตั้งก็คือผมเอารางสองตัวเนี่ยมาวาง มาวางขวางไว้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะตั้งโดยการกดใช่ไหมครับกดเจ้านี่นะครับลงไป นะให้ชิดกับพื้นใช่ไหมครับพอชิดกับพื้นก็หมายความว่าใบเนี่ยมันจะกินหนึ่งพื้นนะครับสิบสามมิล นะแล้วผมก็จะมาตั้งตรงนี้เห็นไหมครับว่าตรงนี้ระยะจากน็อตตัวนี้ถึงเจ้าตัวกะระยะเนี่ยมันห่างกันนิดนึงผมก็ หมุนนะครับหมุนตัวน็อตนี่นะน็อตสีขาวนี่นะ นะครับหมุนให้มันมาชนนะครับ อย่าลืมกดนะครับกดให้สุดนะครับ เพื่อความชัวร์นะผมจะเช็คหลายๆรอบนะครับอาจจะช้าหน่อย อ่าผมคิดว่าประมาณนี้นะลองเทสดู เฮ้ยใช้ได้ว่ะอ่าเดี๋ยวผมจะลองอีกทีนะ ที่ข้างๆกันนะครับเพื่อจะได้ลองดูที่ว่ารางมันจะลงได้ไหมเดี๋ยวผมจะเอาชิดกับไม้นี้นะครับแต่ได้นะความแรงใช้ได้เลยนะครับ อันนี้คืออันนี้คือทีแรกนะครับเบี้ยวไปหน่อย <laughs> ไม่กล้าฝืนมันนะครับก็ปล่อยมันไปตามมือไปนะครับเนี่ยอันนี้คือทีแรกมันจะต่ำกว่านะครับเห็นไหมครับอันนี้คือที่ปรับแล้วนะครับมันจะสูงขึ้นนะครับ อ่ะตรงที่ต่ำกว่าเห็นไหมครับมันจะสูงกว่านิดนึงนะครับแต่ตรงนี้พอปรับใหม่แล้วนะครับสูงขึ้นเนี่ยนะครับ จะพอดีเลย โอเคเดี๋ยวจะเริ่มเจาะจริงแล้วนะครับก็ตอนนี้ผมตั้งรางไว้แล้วนะครับตั้งระยะเรียบร้อยนะครับแล้วก็ กั้นไว้สองข้างเรียบร้อยนะครับด้านนี้ผมเอาตะปูยิงไว้นะครับ อันนี้ก็ clamp หนีบ clamp หนีบนะครับ clamp หนีบนะครับก็เดี๋ยวผมจะวิ่งอย่างนี้นะครับวิ่งอย่างนี้มาก่อน หนึ่งทางนะครับเสร็จแล้วผมจะมาวิ่งฉากซ้ายนะฉากนี้นะครับอีกหนึ่งทางเพราะว่าตัวนี้มันสามสิบมิลตัวรางนะครับแต่ตัวดอกผมเนี่ยมันหนึ่งนิ้วหนึ่งนิ้วก็ประมาณยี่สิบห้ามิลมันก็เลยต้องใช้วิธีการวิ่งสองทางแบบนี้นะครับโอเคอ่ะมาลองดูแล้วกันนะครับว่าจะเป็นยังไง อืมตรงนี้จะพอดีนะครับตรงนี้จะพอดีตรงนี้จะมีช่องนิดนึงเห็นไหมครับดำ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 นี่ก็คือตรงนี้ผมว่าไอ้ฉากที่ผมตั้งไว้นะตรงนี้อาจจะกว้างไปนิดนึงอันนี้ไม่เกี่ยวกับ router เกี่ยวกับคนนี่แหละนะครับระยะในการเจาะนี่พอดีเป๊ะนะครับพอดีเป๊ะใช้ได้ใช้ได้นะครับ ที่เห็นดำๆนี่ก็คือผมเลื่อนมันช้าไปนะครับถ้าเกิดเราเลื่อนมันได้จังหวะเนี่ยนะครับเนี่ยตรงเนี้ยนะครับคือถ้าเราเลื่อนได้จังหวะเนี่ยมันก็จะเนื้อมันก็จะขาวนะครับแต่ถ้าเราไปติดเราไปรอเนี่ยตรงเนี้ยช่วงจะหยุดใช่ไหมครับเราจะช้านะครับเนี่ยบางช่วงที่เราแบบอาจจะช่วงที่เราจะต้องขยับตัวหรืออะไรเงี้ยเราจะต้องหยุดใช่ไหมครับเพื่อขยับมืออะไรเงี้ยนะครับมันก็เลยทำให้ช้านะครับ เห็นไหมครับก็จะมีเหมือนกันนะนี่ตรงนี้นะครับอันนี้ก็ปกติสำหรับมือใหม่อย่างผมอยู่แล้วนะครับแต่รางก็ถือว่าใส่ได้นะพอดีนะครับ พอดี <coughs> ก็อาจจะไม่ได้มีขั้นตอนทั้งหมดให้ดูนะครับแต่ก็ประมาณนี้นะก็คือ ตัว clamp เรียบร้อยสองตัวแล้วก็มีข้างหลังเป็นฉากนะครับก็คือปรับได้ นะปรับได้นะครับ เนี่ยตัวรางก็พอดีนะครับ router ตัวนี้นี่ถือว่าโอเคนะแรงใช้ได้นะครับแล้วก็ตรงนี้บางคนเนี่ยสงสัยว่าทำไมมันโบโบนะครับผมตัดไม้สี่สิบเซนสองแผ่นจำได้ไหมครับแผ่นหนึ่งก็คือเป็นฐานล่างอีกแผ่นหนึ่งก็คือเป็นฐานบนนะครับแล้วก็ผมตัดตรงนี้เป็นสิบคูณสิบเซนนะครับเพื่อที่ผมจะใส่ตัวนี้ เป็นเหมือนเป็นตัว refill นะครับเวลาเราเจาะตรงนี้จนมันเยินแล้วนะครับ เราก็สามารถเปลี่ยนตัวนี้ได้เนี่ยผมเอาทำไว้อีก สองสาม อันนะครับเนี่ยแล้วก็เปลี่ยนได้นะครับ เนี่ยเวลาใส่ก็ใส่เข้าไป เนี่ยแบบนี้ นะครับแล้วเดี๋ยวพอเราเจาะตรงนี้ จนมันเยินแล้วนะครับใช้จนมันเยินแล้วเราก็เอาออกนะครับก็โต๊ะเราก็ยังใหม่อยู่นะเราเปลี่ยนแค่เฉพาะตรงนี้พอนะครับประมาณนี้นะครับไปเดี๋ยวเราไปสรุปกันนะครับโอเคนะครับก็จบไปนะสำหรับการรีวิวเจ้าตัว Pumpkin นะครับ J-R สามหกหนึ่งสอง นะครับ router นะครับ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ สองหมื่นสามพัน รอบตัวนี้ถือว่าความแรงเอาเรื่องอยู่นะครับเพราะว่าผมไปเดินไทยวัสดุนะครับนี่คือดอกที่ใหญ่ที่สุดแล้วคือหนึ่งนิ้วนะครับมันก็ยังกินได้นะครับซึ่งกินเนี่ยอยู่ที่สิบสามมิลนะแล้วก็เขาจำกัดอยู่ที่สิบห้ามิลอย่างที่ผมบอกตอนต้นนะครับสิบสามมิลนี่ก็ยังเดินได้สบายๆอีกจุดหนึ่งที่อาจจะต้องสังเกตนิดนึงก็คือเมื่อเวลาเรากดแล้วเนี่ยครับตัวนี้นะครับอย่างที่บอก มันจะขยับเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องสังเกตดีๆ คุณไม่สังเกตจะเป็นแบบผมก็คือเมื่อปล่อยแล้วเนี่ยนะครับ ดอกมันยังติดพื้นอยู่นะครับ มันก็จะเป็นแผลแบบนี้นะ มันก็จะเป็นแผลแบบนี้นะครับ มือใหม่นะ มือใหม่นะครับ โอเค นอกนั้นก็ดีหมดนะ ความลงความแรงหายห่วงนะครับ ส่วนเรื่องราคาตัวนี้อยู่ที่ประมาณ สองพัน กว่าบาท ถ้าพูดถึง router เกรดประมาณ สองพัน กว่าบาทขึ้นไปเนี่ยนะครับ จนถึงประมาณ สามพัน ต้นๆอะไรเงี้ยนะครับ ผมก็มองว่าตัว Pumpkin เองเนี่ยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวเลือกหนึ่งนะครับที่ค่อนข้างดีนะครับ อย่างที่เห็นในคลิปนะครับ ก็ลองตัดสินใจกันดู ถ้าสนใจนะครับ เดี๋ยวผมวางลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ ผมจะหาร้านถูกๆมาให้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ฟุ่มเฟือย Channel ขอลาไปก่อนนะครับ ถ้าชอบกดไลค์นะครับ ถูกใจฝากกด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย เยี่ยม